สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็นางรำก็กินอิ่มแล้ว แล้วก็รำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวไปให้กับปู่พ่องย่าพานะคะ
ทำอะไรประมาณนี้
อร่อยไหมคะจา
แซ่บครับ
แสงมันไม่สวย
แซ่บแซ่บเนาะ
ต้องมาตรงนี้
อืมเออ
แสงต้องงาม
เอาใหม่เอาใหม่สิกดกดใหม่กันโอ้รอรอ
เป็นไงจ่าเอ็มก๋วยเตี๋ยว
อร่อยครับอร่อยมากครับ
สูตรลุงช่างครั้งแรก วันนี้
แซ่บ
อืม
เหมือนเดิมแซ่บเหมือนเดิม
แซ่บเหมือนเดิม เสียงสดนะก็รู้แล้ว
เสียงสดก็รู้แล้วว่าอร่อย
เอาวันนี้น่ะเอาเอาหมูมาซอยอีกไหมหมูมันเบิด
โอ้ยพอแล้วหมักแล้วออกมาแล้ว
ออกมาเลยมันเล็กหมู
มาแล้วบอกลูก
หมู เสือก็จะไปสกลนคร
บอกแล้ว
ก็เลยว่าอาจจะตอบไปยุ่งเรา อ้าวมาแม่ กินไม่ได้เลยสุขภาพ
บ่ได้แม่ บ่ได้แม่ ตักได้ตักบ่เป็น
ได้ไหม
อ๋อลืมบอกอยู่ว่าเอาขาในงามมาเลย
ทำให้แม่เดี๋ยวเสือเขาจะไปสกลนคร
กุ้งกุ้งกุ้งนะคะ ตอนนี้แกะกุ้งนะคะ
มันลำ
ได้หนึ่งถุง ได้สองถุงนะ ทั้งหมดหกถุงแล้วก็อะไรอ่านดูในไลน์อ่านไม่ได้ ในไลน์ป้าพิมพ์มาทั้งหมดกี่ถุง
ย่าอ่านอ่านดูไลน์หน่อยย่า
หกชุดหกชุดเกาเหลาหนึ่งก๋วยเตี๋ยวหก
รถโทรมา ไม่ทำไปให้ปู่ของย่าพานะคะ
อันนี้พักยังจ้ะ
เดี๋ยวแม่ดาไปเก็บผักก่อนนะคะ
พักนะ
โอ้ยของเฮานะของเฮานะเป็นน้ำหอมสิบบ้านเลยเด้ของเฮานะตัวราชอาณาจักรได้ได้กลิ่นนะไม่ธรรมดาได้กลิ่นนั้นนะ
นี่นะ นี่จะว่า
ใช่แต่ของเฮามัน
เพิ่มเพิ่ม
แต่ถ้าออกมานี่นะ
ที่ไปทางไหน
เอาไปบอกคนแล้ว
ไปไปนั่งทานข้าวที่นั่น
แล้วนอนแล้ววันนี้เปิดมันแจ้งแจ้งแหน่มันคุยกัน บอกเขาจะไปออฟฟิศแล้ว
นี่นี่ก็มีนี่จ้ะ หาเลยคนเลย เพราะว่าเพราะว่าเราตั้งน้ำตั้งนางรำเขามาทำกันเอง
ไม่ถึงโซดามันก็ทุกหรอ น้ำเบื้องนั้นมี
พี่ก็มืด เดี๋ยวให้ปู่ของก่อนยายไปไปทุกคนป้าไม่ไปทุกคน
ป้าไปด้วยเหรอ
ไม่รู้
ป้าไหม ทีแรก
บอกให้แล้วเสือไปมัน
ทีแรกเห็นเอาเงินให้ว่าจะไม่ไป
ใช่ตอนแรกจะไม่ไป แล้วเราก็บอกว่าแม่ไปด้วย ก็เลยไป
แม่ไปนี่จะเงิน
แฟนสาว ซองซองมันเยอะนะ เมื่อกี้อันตี้เฉยๆไม่มีกัน
เตรียม โอ้ยมีดมากองอยู่นี่หาบ่เห็น
ไปกับย่าเอง
ปาดผักก่อน
ไปค่ะกับย่าเอง
สองถุงนี่ทั้งหมดหก
เพราะว่าเสือจะไปนั่นก่อน
ให้ปุ๊จ่ายให้
ต้องทำอะไรได้งานหลายก็ไป
ฮะ อะไร
ให้ปุ๊จ่ายให้ไม่ยาก
จ่ายค่าอะไร จ่ายค่า
อ่ะงั้นเสือเอาแบงค์ย่อยมาเอาแบงค์ห้าร้อยไปกับผู้อ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ ฮะค่าอะไร
เอาลำของเราเมื่อเช้าไง
ไอ้มิวไม่ได้บ่
ฮะเออเอาของไอ้หมิวด้วยไงเออ
ไม่ใช่ไม่
เราลืมเราลืมไปมี
เอ๊ะทำไม
ถูกแล้วก็ นับเป็นหกร้อยเขาไปหักเองไม่ให้หักเองเราเราไม่เราไม่
ให้สองคน
ไปเขาทำก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอกาสเจอด้วย
ยังไม่เปลี่ยนสักทียังไม่แปลงร่างเลยยังไม่แปลงร่าง เราเราเก็บไหม จะได้ไปเก็บ
มีคนกินก็เอาแต่มีอยู่คนกินอ่ะ
ไหนไหนไหนกระมัง
อยู่ประมาณ กินหมดแล้ว อย่าไปไหนอย่าไปดูเหลือโลก
รีวิวอ่ะ
ตอนรถหมู
ตะกร้า
มีซอง
ปักให้เลย
เออ
ต้องปรุง
ไปเนาะ
ถูกเหรอ
ห้าแล้วห้าแล้วอีกอันนึงถุงมันน้อยไปนิด
มันน้อยไปนิดเดี๋ยวเขา
เงินสามบาท
ไหลโยนลงไปมือ
ไม่เป็นไรเราก็แยกถุงแยกน้ำ
อืม
งานรีวิว
เดี๋ยวหมดแล้วนะนี่ก็เดี๋ยวเขาจะ
แล้วก็
ป้าเข้ามาดู
หนีเด้อ
อืม
ห้าอีกถุงนึง
เอาเอาไปให้ใคร
หมดแล้วค่ะ
เอาไปให้ปู่ของย่าพัง
อืม
ค่าแรงใบหมื่นก็เถอะเลย
ของย่าพา
ว่าจะเดินผ่านก็ทีวีตู้เย็นเดินผ่านก็ต้องปัก
อ่ะได้กำคาดบ่กำคาดแล้วบิด
อืม เออกำเบรกทั้งสองก่อนแล้วค่อยบิด
กำเบรกสองก่อนแล้วบิด
กำเออกำเข้าแล้วก็ปล่อยปล่อยแล้วก็บิด
เออกำแล้วก็ปล่อยปล่อย
โอ้รถใหม่ป้ายแดง
เออ
ย่าย่าอย่าบิดแรงนะเดี๋ยวมันจะพุ่ง
เออ
อ่ะค่อยๆบิดกำคาดกำคาดสอง
อ่ะมันก็ไม่ไปสั่ง
เอากำก่อนเออแล้วก็เปิดปล่อยเลย
ฮะ
อ่ะเออเออเอ
เออ
ออย่าอย่าค่อยไปอย่าอย่าค่อยไป
โอ้มันมันเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย
เอากล้องแกกล้องแกหน่อย
กองพ่อแน่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปเร็วเออ
เอ้ยนิ่ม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 
มาครับนะเรื่องคัน็เซเว่นเซเว่น
เอาเร ว เซเว่นเซเว่น
เซเว่นอ้าว
เซเว่นเซเว่นนะ
เอ้ยติดใจของใหม่แล้วตอนนี้
เซเว่นเซเว่นเซเว่น
โอ้โหมันนุ่มอย่างนี้นี่เอง
น่ารักมากเลย
ไป
มันน่ารักมากเลยยาชี
อืมน่ารัก
สมราคาสมราคา
ไปแล้วเหรอ มันดีกว่าของย่าตั้งเยอะ
เออยาชีบอกว่าดีของยาตั้งเยอะ
ราคาสมราคา
ของใหม่เนาะ
ของไม่เนาะ
อืม
ของใหม่นะของค่อยอ่านงัดล่างงัดหลังอยู่
แนนคนสวยไปขี่สิ
เดี๋ยวยาก
คนสวยไปขี่สิ
มาแม่มาแม่มาแม่
มันมัน
เออเอาของย่าก็มีสีแดง
แม่ดาสิเจ้าของไปลองสิ
ฮะก๋วยเตี๋ยวฝากปู่
มาขี่แล้ว
ให้ป้าดาลอง
ของย่าพาไปแล้วนะ
แต่ให้เปรี้ยวมาขี่นะคงจะเข้ากันดีนะ
มันอยากตามกุ้ง
โอ้รถใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ยาชีบอกติดใจเลย
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันขี่ โอ้ได้บางว่างแก้วน้ำเลยเออ
อืม อืมได้
น่ารัก
โอ้นี่เนาะ
ว่างแก้วนะ
เออ
ในการในการ
ใส่แก้วน้ำด้วยโอ้ท่านผู้ชม
คิดคูมากเลย
มันก็สูงกว่า
ได้นี่พอดีปะนะ
ไปดาวคนละอันหมื่นแปด
ไปดาวบ่
หมื่นแปด
หมื่นแปดหมื่นแปดส่งส่งเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เขาให้ดาวเขาให้ดาวเท่าไหร่ ฮะ
ส่งเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้บ่
ทางร้านเขาเริ่มต้น
อ๋อนี่ระยะเขาจะขึ้นบ้านแล้ว
วันนั้นไปจ่ายค่า
เอาอันนี้บ่
จ้าเขาจะขึ้นบ้านแล้ว
ไก่ปุ๊
โอ้ป้าที่บ้านพาไปดาว
ไป อืม
ดาวบ่
เราใจดีเราเองนี่แหละ
เอาแล้วอันนั้นล่ะสีแดง
น้ำโซก ดูดูอยากเล่น อยากเล่น กินอยู่นี่แหละลูก กินอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไกล ย้ายมันก่อน อ่ะ จะไปกินตรงไหนล่ะ จะไปกินตรงไหน กินตรงนี้แหละ ว่าสงสัยหิวน้ำสงสัยเดินหาน้ำนี่นี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยวไปเอามาให้ สงสัยเดินหาน้ำแล้วล่ะ อย่าแย่งได้ไหม บุญรอดก็กินยาเก่งๆนะ จะต้องเปลี่ยนเชือกให้น้องก่อนกินน้ำไหมลูกฮะ น้ำ อืม โอ้หิวน้ำ อ้าวไม่หิว เพราะอยู่ที่อยู่ที่ คอกมันมีน้ำอยู่ลูกเดินไปกินได้แม่โดนมัดอยู่เดี๋ยวไปหิ้วมาให้ใหม่จ้าโอ้ย ทั้งจำปีทั้งนำโชคอยากเล่นกับเพื่อนใหม่ ได้อะไรมา เฮ้ย นำโชค ไหนลูก ไหนมาให้แม่หน่อยมาให้แม่มา มาให้แม่อุ้ย อย่านะลูกปล่อยน้องเข้าไปลูกหนูมีอาหารเม็ดอยู่ อุ้ย โอ้ นำโชคเก่งจังเลย ไหนถุงทองไปไหนละนี่ปล่อยน้องเข้าไปนะนี่ น้องเขายังเล็กอยู่เลยนะคะ เรามีอาหารเม็ดอยู่นะ ดูสิน่ารักจังเลยนะ นำโชคไปจับมันจากไหนลูก หืมว่าไงจำปา โอ้ยเนาะ นี่ค่ะตาเปียวๆอยู่เลยนะคะเดี๋ยวปล่อยน้องไปเนาะไปหิว สงสัยหิวรอแม่นาน ไปไปไป เจ้าพารวยมาใหม่นะคะ เข้ากับพี่ๆเขาได้แล้วพี่ๆเขาก็รักเอ็นดู นะกินกินกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน อืม เขาสีเหมือนกันเขาจะรักกันนะนานนานกินดีๆอย่าไปกวนพี่